ฮัลโหลสวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มามานี่พามาเก็บดอกแคนี่ พี่น้อง ดอกแค ที่อ้ายบ่แคพี่น้อง วันนี้นะคะ เราจะมากินอัน อันตำบักพริกนะคะ อัน ตำบักพริกแล้วก็ อัน ปลาดุกย่างนะพี่น้องวันนี้นะคะ พี่น้องนี่พี่ใบเก็บดอกแคแล้วก็ยอดแคในบ้านนี่พี่น้อง มันนั่น ถ้าเราบ่เก็บบ่เด็ดเลยมันสิเฒ่าถิ่มพี่น้องเสียดายนั่นเพื่อนนานๆกินทีนะพี่น้อง ยอดมันน่ะ เอาแต่อ่อนๆน่ะพี่น้อง เบิงเบิงพวงนี่นะคะ พี่น้องเบิงพวงนี่เบิงพี่น้อง สูงๆนั่นเอาบ่ได้เด้อพี่น้องก็ปล่อยมันไปนะคะเพื่อนเอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอานะคะลมลมแห้งนะวันนี้พี่น้องลมแรงนิดนึงนั่นเพื่อนแต่ว่า บ่มีฝนตกนะคะเนาะเฮ้ยนี่เห็นปะ ดอกแค ที่อ้ายบ่แค ได้รับดอกแค ให้แค กันบ้าง บ่ได้เอาหม้อมาบ่ได้เอาถ้วยมานะคะ วางกับพื้นก่อนพี่น้องเอ้ยนี่เนาะเก็บไปนะคะ พี่น้องเอ้ย ดีกว่าทิ้งดีกว่าทิ้งไว้มันก็แก่ถิ่มพี่น้อง ดันทาน สูงสูงเอาบ่ได้ดอกพี่น้อง สูงเอาบ่ได้เอาแต่เตี้ยๆมันเนาะก็เก็บยอดด้วยนะคะเพื่อนเอายอดมันนำพี่น้อง เดี๋ยวพี่ใบมีปลาดุกนะคะวันนี้เนาะเฮาเสียนย่างปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ ย่างปลาดุกแล้วก็ตำน้ำพริกนะคะ อืม ตำน้ำพริกนะคะบ่ฮู้สิตำน้ำพริกหยังอะแต่ว่าปลาดุกจะย่างนั่นเพื่อน เบิ่งเบิ่ง เอาบ่ฮอดแม่พี่น้องเอาบ่ถึง เอาบ่ถึงนะคะ บุญน้องบ่หลาย เว้ามาแล้วก็เป็นเสียงเพลงเว้า เบิ่งเบิ่งอันพี่น้องดูบักเขือพี่น้อง อ่า วันนั้นที่ลมแรงบักเขือก็โค่นนี่พี่น้องอืมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใบอัน ถ่ายคลิปเสร็จพี่ใบจะเอาดินมา มานี่นะคะ เอาดินมาพรวนขึ้นแล้วก็ เอาดินมาพรวนขึ้นแล้วก็ผูกผูกไว้กับ ตอนะคะเพื่อนเนาะเพื่อไม่ให้มันตายนะ อืม เพราะวันก่อนโน้นน่ะเพื่อนลมแรงแรงเลยพี่น้องนี่ เย็นเมนูเย็นนี้นะคะ เมนู ตำป่นเด้อพี่น้อง ซื้อปลาดุกมานะเพื่อนแต่เราจะย่างปลาดุกนะย่างแต่ว่าบ่ได้ตำป่นปลาดุกเด้อพี่น้อง ก็จะ อ่าตำป่นหยังบ่รู้หรือว่าจะตำเจียวปลาร้าอย่างเดียว แล้วก็กินข้าวเหนียวนะคะ กับปลาดุกนะคะ เมนู เมนูปลาดุก นะคะ เย็นนี้นะเพื่อนๆเมนูปลาดุกย่างตำแจ่ว นะคะเพื่อนเนาะอืม เห็นบ่เก็บผักเก็บผักเบิ่งโอ้ยเลาะสวนหน้าบ้านเบิ่งพี่น้องบักนาว ลูกจังแม่นบ่งาม มันแก่นน่ะ เพิ่นนั่นตัด เล็มดอกเรื่อยเลยพี่น้อง เล็มยอดมันเรื่อยเลย อันคนตัดหญ้าไหมพี่น้อง ค่อยบอกว่ามาให้เล็มผัวบอกให้เล็ม ตัดตัดแต่งกิ่งปานว่าต้นดอกไม้นะพี่น้องปานว่าต้นดอกไม้ต้องตัดแต่งกิ่งนะคะ จริงต้นมะนาวน่ะ มันต้องให้มียอดออกนะ เพื่อให้ไปเลี้ยงอาหารมันพี่น้องบ่แม่นว่าต้องตัดแต่งกิ่งเหมือนนั้นต้นไม้สวยงามนะคะ